แม่ หม้อมา แม่เป็นไร ไปดูสิ แม่เป็นอะไร มันจะเป็นลม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์วันแม่
25 26ประมาณเนี้ยนะคะด้วยเหรอ นะคะ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องปอมปาร์คเกอร์นะครับวันนี้เป็นวันแม่นะครับผมจะซื้อของไปเซอร์ไพรส์แม่นะครับเดี๋ยวเราไปซื้อของกันนะครับแต่วันนี้เซอร์ไพรส์แม่ด้วยเงิน 50,000 บาทครับทุกคนรอดูนะครับจะเซอร์ไพรส์ยังไงนะครับทุกคนต้องรอดูเลย รอดูเลยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการแกล้งแม่แล้วก็เซอร์ไพรส์แม่นะครับทุกคน บอกเลยว่า มันต้องสนุกแน่นะครับทุกคน เหนื่อยไปเจอกันที่บ้าน
ทุกคนครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับปอมก็มีเกมมาแนะนำนะครับ Richest 168 นะครับทุกคนสามารถสร้างรายได้จากมือถือของคุณเองนะครับเพียงแค่คุณ add ไปเลยครับ Richest 168 นะครับทุกคนมีเกมให้ทุกคนเล่นมากมายนะครับทุกคนและถ้าทุกคนบอกว่ามาจากช่องปอมปาร์เกอร์นะครับรับโบนัสแบบเต็มเหนียวเลยครับทุกคนเพียงแค่บอกว่ามาจากช่องปอมปาร์เกอร์นะแล้วก็ add ไปเลยนะครับ Richest 168 ครับมีเกมให้ทุกคนเล่นเยอะแยะนะครับ
ตอนนี้นะครับก็อยู่หน้าบ้านแม่นะครับเดี๋ยวเราปลอมตัวก่อนนะครับในการแกล้งแม่นะครับด้วยชุด นี่ครับชุดปลอดเชื้อนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะปลอมตัวเป็นนี่นะครับเพื่อแบบหลอกแม่ว่าแม่เป็นนะครับทุกคนแล้วเราก็เอาของมาให้ที่แม่นะครับเดี๋ยวเรารอดูนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ชุดข้างล่างกันก่อนเข้าบ้านนะครับไป ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะปลอมตัวนะครับด้วยให้เพื่อนช่วยนะครับว่าแม่เป็นนะครับทุกคนเราก็จะ ปลอมตัวกันก่อนเลยนะครับทุกคน โดยการเซอร์ไพรส์วันแม่ครับทุกคนแล้วเราทุกคนรอดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ใส่ชุดเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านนะครับแม่น่าจะอยู่ในบ้านนะครับ พี่ก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวต่อตัวเดี๋ยวขอตัวขึ้นรถ <laughs> เดี๋ยวขอตัวขึ้นรถไปในบ้านนะครับไปแกล้งแม่นะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์วันแม่เลยไปตามมา มีคนอยู่บ้านไหมเนี่ย สวัสดีครับ
ครับมารับคนไข้ครับ
มาของส่งคน
ตกใจหมดเลย
<laughs> กูจะให้มึงแกล้งแม่เดี๋ยวไปแกล้งด้วยกันเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังไป กูจะให้มึงแกล้งแม่ช่วยกูก็คือแบบว่ากูจะเซอร์ไพรส์วันแม่ไง เป็นไงเท่ปะ ช่วย ชุดปลอดเชื้อ <laughs> โรงงานไก่เดี๋ยวมึงไปตามแม่มานะเดี๋ยวกูอะ จะเอาของที่อยู่บนรถเนี่ยมาให้แม่ว่าแม่เป็น แต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรตอนนี้นะทุกคนรอติดตามนะครับมึงไปตามแม่มาไปกล้องตามไปด้วย
แม่ หมอมาหมอบอกว่าแม่เป็น แม่เป็น เป็นไร ไปดูสิ
โอ้โหอะไรเนี่ยฮะทำไมมาเยอะแยะเลยเนี่ยแม่เป็นอะไรเอามาให้แม่เนี่ยฮะ แม่เป็นอะไร โอ้ยมาเยอะแยะเลย
นั่งก่อนครับ
เอานั่งก่อนจะเป็นลม
โอ้
นี่ออกมาแล้วนะครับ
แม่เป็นอะไร
คุณเป็นแม่ คุณเป็นแม่ที่ดีครับโอ
โอ้
้
ยตกใจหมดเลย
ยต่อไปโอ้โห เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์วันแม่โอ้โห
ตกใจหมดเลย
วันนี้เป็นวันแม่ไงก็เลยเอาดอกไม้แล้วก็ของใช้มาฝากแม่อวยพรก่อนอวยพร
ขอให้ เป็นลูกที่ดีของแม่นะขอให้มีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะ
ใช่เอาไป
แล้วก็ให้รักแม่เยอะๆให้ตังค์แม่เยอะๆ
สาธุ สาธุวันนี้มีเกมมาให้แม่เล่นด้วยเดี๋ยวไปหยิบเกมมาให้เล่น ลองดูดิแม่จะจำได้ไหมว่า จะจำอะไรเกี่ยวกับลูกได้มั่งนะครับทุกคนยิ่งพูดยิ่งได้นะครับเกมนี้มาเดี๋ยวแม่เธอไปแม่เธอไปก่อนฮึบ อ่ะ นี่ชื่ออะไร
ปอม
ปอมอ่ะคำเดียวก็ได้ 1,000 อ่ะปอม ชื่อจริงชื่อ
พัชรพล
พัชรพลเอาไป นามสกุล
ชาโชติ
ชาโชตไม่มีห้างเสียงก็ไม่ได้
เหรอ
เกิดวันที่
วันที่3 กันยา 2538
วันที่3 กันยา 2538
แม่ยังไม่มีโยน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เอา แม่งมาเยอะแล้วว่ะ
เออพูดเยอะเลย
แล้วนี่อายุเท่าไหร่รู้ไหม
25 26 25 26ประมาณเนี้ย
โอ้โหคำยาวด้วยนะ25 26 ประ
นะคะ
มาณเนี้ยนะคะด้วยเหรอ
นะคะ
นะคะเอาไปโอ้โหตังค์จะหมดแล้วนะทุกคนมีอะไรจะพูดอีกไหม
นึกไม่ออก
อ่ะนึกไม่ออกอะไรอีก
ไม่ออก
<laughs> ครับอันนี้ขำแอบ acting หรือขำจริงนะ
นึกไม่ออกเฮ้ยเหลือ1,000
ค่ะ
ค่ะ
ฟังไม่ไหว
หมดเลยนะครับทุกคน50,000นะวันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์แม่นะครับโอ้แม่ไม่บ่ายกล้องเลยเนี่ย ทุกคนครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย แม่มาดูนี่โอ้โหนี่ซื้อมาฝากเนี่ยโอ้โหเห็นไหมไม่ต้องออกจากบ้านเลย
ต่างเยอะแยะเลยอะ โอ้โหเนี่ย แล้วเลยจ้า
อ้าว
ตายแล้วขโมย